สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้นะครับสองซาวจะพาไปเบิ่งการตั้งค่าเบื้องต้น ก่อนเริ่มใช้งาน มิกเซอร์ MIDAS M สามสิบสอง R ในทุกๆงานของสองซาวครับ มิกเซอร์ MIDAS M สามสิบสอง R นะครับเป็นดิจิตอลมิกเซอร์ตัวปัจจุบันที่สองซาวเลือกใช้งานอยู่นะครับเนื่องด้วยว่ามีฟังก์ชันพื้นฐาน เพียงพอต่อความจำเป็นที่จะใช้งานนะครับบ่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน อี คิว เอ่อเอาไว้ปรับแต่งโทนเสียงของสัญญาณนะครับ ฟังก์ชันคอมเพรสเซอร์เอาไว้อ่าชดเชยหรือว่าบีบอัดสัญญาณเสียงที่มันดังเกินไปอ่าฟังก์ชัน gate นะครับเอาไว้กำหนด ความดังเบาหรือว่า ดี บี นั่นเองเพื่อเป็นสวิตช์เปิดปิดสัญญาณ เพื่อจะเข้าสู่ระบบหรือว่า system ของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของภาค Input นะครับสองซาวจะบ่ได้ config หรือว่าตั้งค่าใดเฉพาะเจาะจง จะตั้งค่าเป็นค่า default หรือค่าค่าเริ่มต้นของอุปกรณ์ เนื่องด้วยว่ารูปแบบหรือลักษณะงานที่เราให้บริการนั้นมีความหลากหลายนะครับเอ่อในแต่ละงานเนี่ยการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปเราก็เลยเลือกที่จะ ตั้งค่าไว้ที่ค่าเริ่มต้นของอุปกรณ์ เพื่อการเริ่มต้นทำงานที่สะดวกและก็รวดเร็วมีประสิทธิภาพ เพราะว่าในแต่ละงานนั้นเพิ่นจะมีจุดมุ่งหมายหรือว่าลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปเราก็จะได้เฮ็ด เสียงออกแบบเสียงหรือว่าผสมเสียงเนี่ยให้มันเหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับ ในส่วนของภาค Output จะมีอยู่ สาม ส่วนที่เราตั้งค่าไว้ นะครับ ในส่วนแรกจะเป็นเรื่องของ Effect จะมีอยู่ สาม เบอร์หรือว่า สาม ตัวที่เราเลือกใส่อยู่ นะครับ ส่วนที่ สอง จะเป็น Effect อีกเหมือนกัน แต่เป็นตัวเฮ็ดให้ระบบเสียงมีความกระชับ ซึ่งเราเลือกที่ insert เข้าไว้ที่ main แอล อาร์ ในส่วนที่ สาม จะเป็น อี คิว สำหรับภาค output ของมอนิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เอฟเฟกตัวแรก นะครับเป็น Room Reverb ตัวที่ สอง เป็น Patch Reverb ตัวที่ สาม เป็น Stereo Delay ตัวที่ สี่ นะครับ Stereo De-esser อย่างที่ว่านะครับเรา insert เข้า input เออขออภัยครับ เข้าที่ main แอล อาร์ นะครับเพื่อสร้างความกระชับให้ เสียงที่ส่งออกไปนะครับอย่างลำโพงอย่าง system ของเราซึ่งก็สามารถอ่าปรับได้ทั้งในย่านของ low และก็ย่านของ high นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนต่อมาส่วนที่ สาม นะครับคือ Dual ทู อี คิว สำหรับ Output Monitor ถึงเขาจะตั้ง config ไว้แต่ว่าเขาจะบ่เลือกล็อกความถี่ใดความถี่หนึ่งนะครับบ่เลือกเพิ่มหรือลดช่วงความถี่ใดความถี่หนึ่งไว้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเฮาเฮาให้บริการ อ่าในรูปแบบที่ต่างกันนะครับ การใช้งานที่ต่างกัน เพราะฉะนั้น ในการไปงานแต่ละครั้งเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าความถี่ใดนะครับ จะก่อให้เกิดการหวีดหอนและก่อให้เกิดการรบกวนเฮาก็จะเลยตั้งค่าไว้เริ่มต้น เมื่อเฮาไปงานใด นะครับเอ่อความถี่ใดฟ้องขึ้นมาว่า มีการหวีดหอนเราก็จะไปจัดการกับความถี่นั้น ซึ่งก็จะเฮ็ดให้เราทำงานได้สะดวกและก็รวดเร็วนะครับ นี่ก็คือหลักๆนะครับการตั้งค่าหลักๆก่อนเริ่มต้นก่อนใช้งาน ในแต่ละงานนะครับสำหรับ มิกเซอร์ MIDAS ที่ทางสองซาวเลือกใช้ในปัจจุบันอยู่ สำหรับท่านใดมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือมีแท็กติกมีข้อสงสัยอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนก็สามารถติดต่อประสานงานกับสองซาวได้ตลอดเวลานะครับซึ่งมีความยินดีมากๆเลยสำหรับมื้อนี้คงต้องลากันไปก่อน กับคลิปนี้การตั้งค่าเบื้องต้นก่อนใช้งาน มิกเซอร์ของสองซาวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้สวัสดีครับ